มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ หกสิบแปด พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Special Report ในเทปนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในตอนนี้ครับผมอยู่ที่ศูนย์การศึกษาการพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิมลมาศปฐมวณิชกุล ได้พานักศึกษาในสาขาวิชานิเทศศาสตร์การโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ สาม ชั้นเรียนด้วยกันนะครับ มาร่วมศึกษาและก็ลงพื้นที่เพื่อศึกษาบริบทของศูนย์การพัฒนาแห่งนี้ครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นวัตถุประสงค์ในการที่จะให้นักศึกษานั้นได้เข้าใจในบริบทของพื้นที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และได้นำสิ่งต่างๆที่ได้นั้นเก็บข้อมูลและเรียบเรียงผลิตออกมาเป็นสื่อตามรายวิชาที่ท่านอาจารย์ได้สอนนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมไปพบกับน้องชีช่อประกาศจันทรใหม่จะพาเราไปเยี่ยมชมศูนย์แห่งนี้ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวช่อปกาจันทรมัยนะคะ วันนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิมลมาศปฐมวณิชกุลนะคะ ก็ได้พานักศึกษานิเทศศาสตร์ทั้งการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ชั้นปีที่ สอง สาม สี่ ได้มาลงพื้นที่ศึกษาดูงานที่นี่ค่ะ จะมีอะไรน่าสนใจนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็น เกษตรกรแบบผสมผสานนะคะที่ เป็นในโครงการในพระราชดำริของในหลวงนะคะ ที่ให้เกษตรกรมีการทำนาแบบผสมผสานเป็นการพัฒนาอาชีพอย่างหนึ่งค่ะ และตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ซุ้มไม้เลื้อยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็มีจะเห็นได้ว่ามีซุ้มที่แบบมีฟักข้าวนะคะ แต่ว่าฟักข้าวตอนนี้ก็ยังไม่ออก ฟักข้าวนี้ช่วยในระบบลำไส้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นพืชทางการเกษตรที่เป็นที่นิยมกันมากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจอีก ค่ะและตอนนี้นะคะชีก็อยู่ที่ซุ้มการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าที่นี่นะคะมีการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดกันเป็นอาชีพ เป็นถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่มีรายได้เยอะก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าจิ้งหรีดนะคะเป็นอาหารประจำท้องถิ่นแล้วก็ทำให้ประชาชนที่อยู่ที่นี่นะคะ ได้พึ่งพาจิ้งหรีดเพื่ออาศัยรายได้ด้วยนะคะ แล้วเราไปดูต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เห็นตรงนั้นแล้วน่าจะเป็นพืชพืชผลพืชผักกันค่ะ ไปดูกันค่ะ
ร้อยตัวนะคะ เพื่อกำจัดหนอนแมลง อันนี้ควบคุมโดยใช้หนอนแมลงไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะส้มโอที่น้องๆเห็นเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าโรคแมลงมีเยอะไหม มีมีมากมีบ้างแต่ว่าเอ่อเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ แต่ว่าผลที่เราได้ทานเนี่ยก็จะเป็นผลที่มีมูลสัตว์ ก็คือมูลไก่มูลจิ้งหรีดเป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้จะช่วยลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีลง เรามาซื้อเฉพาะปุ๋ยเคมีสูตรหวานเท่านั้นนะคะ ใส่ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ หรือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะคะ ในส่วนของการใส่ปุ๋ยหวาน
ค่ะและทั้งหมดนะคะที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะคะ ก็เป็นเกษตรกรรมแบบผสมผสานนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดซุ้มเอ่อไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเผาถ่านหินทุกอย่างนะคะ จะไม่ใช้สารเคมีค่ะ และที่ข้างหลังชีนะคะ ก็เป็นสวนส้มโอที่ไม่ใช้สารพิษนั่นเองจะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเขาใช้การกำจัดแมลงยังไง เขาใช้ไก่ดำหนึ่งร้อยตัวเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูที่ป่าไม้กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจอีกไหม รับรองต้องมีแน่นอนค่ะเชิญเลยค่ะ ไม้ใช้สอยไม้เศรษฐกิจไม้ผล ค่ะและเมื่อกี้นะคะที่เราเดินผ่านมาก็มีไม้สามอย่างที่เขาปลูกไว้นะคะมีไม้เศรษฐกิจไม้ฝอยแล้วก็ไม้ ไม้ผลนะคะก็ตอนนี้เหนื่อยมากเลยเมื่อกี้ไปเดินป่ามานะคะก็สนุกมากเลยค่ะอากาศเริ่มเย็นเจอตั๊กแตนไม้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปทานน้ำตรงนั้นดีกว่าค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ เริ่มเลย ค่ะและตอนนี้นะคะชีก็อยู่ที่ศูนย์งานศึกษาและพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการประมงค่ะศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็มีการบริหารการใช้ทรัพยากรน้ำมีการเพาะเลี้ยงพันธุ์น้ำนะคะและก็มีการเพาะ เอ่อมีการประมงด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะรับรองงานนี้สนุกแน่นอน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะชีก็อยู่กับท่านดรวัชรพงศ์ศรีสำราญนะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ดูแลศูนย์ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานนะคะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านดรค่ะคืออยากให้ท่านดรพูดถึง การที่มีนักศึกษาเข้ามาดูงานแล้วก็แนวทางการดูแลรักษาพัฒนาภูพานค่ะ
ครับในศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ
ค่ะ
เป็นหนึ่งในหกศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระดำริ
ค่ะ
ศูนย์ศึกษาภูพานนี่เป็นต้นแบบของภาคอีสาน
ค่ะ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแล้วก็ก่อตั้งขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสกลนครเนี่ยเป็นจุดที่พระองค์ท่านได้มาเลือกด้วยพระองค์เอง
ค่ะ
นะครับแนวทางที่พระราชทานคือเรื่องของการทำงานแบบบูรณาการ
ค่ะ
การจัดการแบบองค์รวมนะครับการสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งมีภารกิจหลักก็คือเรื่องของการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของดินเรื่องของป่าไม้นะครับจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของงานพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการอนุรักษ์และการพัฒนา นะครับแนวทางของการส่งเสริมของศูนย์เนี่ยเราจะมีการขยายผลในหลายรูปแบบ ในเรื่องของการดูงานการท่องเที่ยวศึกษาต่างๆนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องรูปแบบของการขยายผลไปในพื้นที่ซึ่งจะมีต้นแบบเกษตรกรที่อยู่ตามพื้นที่หมู่บ้านรอบๆศูนย์ของเรานะครับอันนี้เป็นแนวทางของการดำเนินงานอยู่
ค่ะ
ศูนย์ศึกษาเราได้รวมเอานักวิชาการทุกหน่วยงานมาทำงานในเรื่องของงานทดสอบทดลองวิจัย
ค่ะ
ซึ่งต้นน้ำเนี่ยจะเป็นแนวพระดำริที่พระราชทานในแต่ละมิติ
ค่ะ
ในแต่ละด้าน ส่วนกลางน้ำนักวิชาการก็จะมาในเรื่องของงานทดสอบทดลองแล้วก็หาโจทย์วิจัยต่างๆที่จะสอดคล้องกับสภาพของภูมิสังคมนะครับ แล้วก็ส่วนปลายน้ำก็คือเกษตรกร นั่นคือการพัฒนาที่เน้นทรัพยากรคนที่เป็นศูนย์กลางโดยเฉพาะความเป็นอยู่ของเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าการมาศึกษาดูงานของคณะนิเทศเนี่ย ก็เป็นการ นำเสนอในรูปแบบของการศึกษาดูงานในภาพกว้างๆนะครับซึ่งก็จะเป็นแนวทางในการเอาไปขยายผลในพื้นที่อื่นๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วอยากทราบว่าในแต่แต่ละสัปดาห์นี้มีนักศึกษามาดูงานที่นี่เยอะไหมคะ
อ๋อค่อนข้างเยอะฮะในสถิติในแต่ละปีที่ผ่านมาประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสน คน
ค่ะ
นะฮะก็วันหนึ่งก็ประมาณเกือบพันคนที่จะมาดูงานของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็มีทั้งนักศึกษาเกษตรกรผู้ที่สนใจอื่นนะฮะแล้วก็มีชาวต่างชาติด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมหรือว่านักศึกษาคณาจารย์ที่กำลังรับชมอยู่นะคะสนใจอยากที่จะมาดูงานที่นี่บ้างเชิญได้นะคะว่าที่นี่วิทยากรแล้วก็ผู้ที่พาชมพื้นที่มีความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้มากค่ะแล้วก็สนุกบรรยากาศดีมากค่ะยังไงนี้ก็ก็ต้องขอบคุณท่านดรมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อกี้เราได้ไปที่การประมงมานะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ปศุสัตว์ของภูพานนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าสัตว์เลี้ยงของเขามีเอกลักษณ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะก็เป็นโคพันธุ์ที่ที่เขาพัฒนามาจากเนื้อโกเบนั่นเองนะคะทำมาเป็นสายพันธุ์ของภูพานโดยตรง แล้วก็ที่ผ่านมามีไก่ดำภูพานนะคะ แล้วก็มีหมูดำภูพาน ซึ่งเรียกได้ว่าสัตว์เลี้ยงที่นี่นะคะ จะถือจะเลี้ยงให้เป็นเอกลักษณ์ของภูพาน เพื่อให้เป็น คล้ายๆว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ขึ้นชื่อที่เมื่อทุกคนมาต้องมาชมค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับท่านอาจารย์วิมลมาศนะคะ เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์พูดถึงที่ท่านอาจารย์พานักศึกษามาวันนี้ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็โครงการในวันนี้ค่ะเป็นโครงการในรายวิชาการสื่อสารเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษานะคะที่เรียนอยู่ในรายวิชาประมาณ สามสิบห้า คน และมีชั้นปีที่ สี่ ที่เรียนวิชาสัมมนาการประชาสัมพันธ์อีก สิบห้า คน แต่จุดประสงค์ที่พามาณศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานในครั้งนี้เพราะว่าอยากให้นักศึกษาเนี่ยได้มีประสบการณ์ตรงนะคะในในเรื่องแนวคิดของการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดในแง่ของชลประทานนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาความแห้งแล้งของภาคอีสานนะคะ และจุดนี้นักศึกษาจะได้เห็นการพัฒนาที่หลากหลายรูปแบบมาก ตั้งแต่การพัฒนาพันธุ์สัตว์นะคะ รวมทั้งการพัฒนาพันธุ์พืชและประมงทั้งหลายด้วยนะคะ ซึ่ง เชื่อว่านักศึกษาที่มาเนี่ยจะได้รับความรู้กันอย่างเต็มที่ แต่มาแล้วเนี่ยความรู้ที่ได้นั้นนักศึกษาจะต้องกลับไปทำสื่อค่ะ เพราะว่ารายวิชาที่เรียนนั้นนักศึกษาจะต้องทำสื่อเป็นในเชิงสารคดีนะคะว่าการพัฒนาท้องถิ่นนั้นเนี่ยโดยแนวคิดในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการพระราชดำรินั้นเนี่ยเป็นอย่างไรและประชาชนจะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ได้อย่างไรอะค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็น ข้อเสนอแนะหรือว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ต้องการอยากให้เราเป็นนะคะ ก็ถือว่านักศึกษาวันนี้ก็มาก็มีความรู้สึกดีใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้น เพราะว่านักศึกษาไม่ได้มาที่ธรรมชาตินะคะ อาจารย์นานแล้ว ก็วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เข้าช่วงบ่ายแล้วกิจกรรมช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ศูนย์พัฒนาพันธุ์ไม้ให้ในระบบนิเวศนะคะ ก็มาดูกันว่าตอนนี้เขาจะมีการพัฒนา ทรัพยากรป่าไม้ในด้านทางด้านไหนบ้าง ใช้ประโยชน์เพื่ออะไรบ้าง และทำอะไรได้บ้าง ที่จะเป็นการฝึกอาชีพให้ ประชาชนในเขตภูพานนะคะ แล้วก็ไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้อากาศก็ดีมากชิลมากเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ระหว่างทางเราก็จะเห็นไก่ฟ้านะคะ ไก่ปีกไก่ขาว แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปที่ข้างในเป็นสวนสัตว์เปิดค่ะ เขาก็จะมีสัตว์ที่เขาเอามาปล่อยเลี้ยง แล้วก็เพื่อให้คนเข้ามาชมนะคะ เห็นบรรยากาศรอบสวยงามนะคะ น่าน่าชมมากเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้แล้วก็รู้สึกว่าจะเดินทางมาเกือบจะถึงสุดท้ายแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ มากับรุ่นน้องปีสองปีสามเดี๋ยวเรามา มาสัมภาษณ์น้องกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารู้สึกไงที่มาวันนี้รู้สึกไงบ้างคะแนะนำตัวด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสาวรักษ์ข้ามเที่ยงค่ะ ตอนนี้อยู่นิเทศศาสตร์โฆษณาปีสองค่ะ
ต้นครับนิเทศศาสตร์โฆษณาปีหนึ่งครับปีสองครับผม
อ่าแล้ววันนี้มาที่นี่ศึกษาดูงานที่ภูพานรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ธรรมชาติก็เยอะค่ะ โอเค ความรู้ก็แน่นบึกเลยค่ะ
ค่ะ
จากที่ไม่รู้ว่า โครงการพระราชดำริของในหลวงเป็นยังไง ก็โอเคค่ะ รู้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ค่ะ
มีโอกาสจะมาอีกไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะมาอีกนะคะ
ค่ะก็เชื่อได้เลยนะคะว่าเอ่อก็เป็นความประทับใจจากน้องเจนเรามาฟังน้องต้นกันเลยดีกว่าค่ะน้องต้นเป็นไงบ้างคะได้อะไรบ้าง
อ๋ออาหารอร่อยมากครับมานอนมาทั้งทางเลยครับ
<laughs> อ่า
มาเห็นธรรมชาติก็รู้สึกดีครับผม
อ่า
ไม่มาอย่างนี้นานแล้วครับผม
อืม
ก็มีโอกาสก็อยากมาอีกรอบครับ
รู้สึกเป็นคนใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะเมื่อกี้นะคะก็ฟังความรู้สึกความประทับใจจากคนไทยเองวันนี้เรามาดูนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่เรียนนิเทศศาสตร์กันบ้างนะคะสวัสดีค่ะน้องอุ้ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอุ้มค่ะมาที่นี่รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ได้หนูได้ <laughs> แบบไม่รู้จะพูดยังไงจะ
ธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะแล้วจะได้แบบตื่นเต้นมากค่ะที่ได้เดินไปดู ไม่ในป่าอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ได้ดูสิ่งต่างๆใช่ไหมคะค่ะก็ถือว่าประทับใจเหมือนกันนะคะแล้วน้องๆข้างหลังเป็นไงบ้างคะชอบไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ชอบค่ะเหนื่อย
อันนี้ก็คือ พี อาร์ ปีสามนั่นเองนะคะก็คือความรู้สึกจากน้องค่ะน้องเขาก็ชอบหนูก็ชอบค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทน พี อาร์ ปีสี่นะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ชื่อคุณเฟิร์สค่ะ อยากให้คุณเฟิร์สพูดถึงความประทับใจและพูดถึงความประทับใจที่ได้มาศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาภูพานค่ะ
ครับก็รู้สึกแบบ ดีใจนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยมาศึกษาแบบนี้เพราะว่าเราเป็นนิเทศศาสตร์นะครับ ก็อาจจะ แบบว่าได้ความรู้ใหม่ ๆ เพิ่มขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เราได้มาเจอมันเป็นการศึกษาแบบผสมผสานมันมีทั้งป่าไม้มีทั้งสัตว์ แล้วก็มีทั้งเกษตร ก็ช่วยให้ได้ความรู้มากขึ้น แล้วก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอ ซึ่งเป็นสายงานของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็อากาศร้อนไปสักนิดแต่ว่าก็สนุกสนานตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ครับ
อยากให้คุณเฟิร์สฝากถึงท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วอยากจะมาที่นี่ค่ะ
ก็ขอฝากนะครับว่า ท่านผู้ชมท่านใดที่แบบเป็นครอบครัวก็ได้เนาะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือว่าเป็นแบบนักศึกษาอย่างพวกเรา ถ้าอยากมาศึกษาเกี่ยวกับงานเอ่อเกษตรเชิงพอเพียงของ อ่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็นี่เป็นอีกแหล่งหนึ่งของภาคอีสานนะครับ ที่ศูนย์การศึกษาภูพานนะครับ ก็เรียนเชิญได้ที่นี่ ทุกคนจะได้มีความรู้มากมายเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างรวมไว้ที่นี่หมดแล้วครับ ก็เชิญชวนมากันนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณเฟิร์สมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะฟังคุณลุงนะคะเล่าให้ฟังว่าคุณลุงทำอะไรบ้าง รวมทั้งทางขวามือเนี่ยนะคะ อยากให้นักศึกษาสังเกต คุณลุงเป็นเป็นผู้ที่จดบัญชีครัวเรือนได้สุดยอดที่สุด ได้รับรางวัลเลยนะคะ เรื่องแบบเนี้ยนะคะ อะไรคือบัญชีครัวเรือนแล้วทำไมต้องทำเดี๋ยวให้คุณลุงเล่าให้ฟังนะคะ ให้พวกเราสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณลุงละไมกันทุกคนนะคะ
สวัสดีครับอ้าวนี่กะ ลูกกะสี่ขอแนะนำตัวจังหน่อยเนาะ สวัสดีครับ ผมนายละไมพังแสงสุข เพราะธรรมดาที่รู้จักอยู่เนาะ เพราะธรรมดาพื้นบ้านเรา ผมนายละไมพังแสงสุขอายุ ห้าสิบแปดปีครับห้าสิบแปดปีนี่ เป็นอย่างคือได้มายืนว่าในนี้ ครอบครัวแต่ก่อนทางบ้านนี่ยากจน กับบ่มีที่ทำกินว่าง่าย เหมือนอยู่ครับแต่มันจะเป็นยาอีกเลยมันดีสุดเป็นยา เป็นยาที่กระตุ้น
กินแล้วคึกๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าบ่มันมันถ้ามันออกดอกแล้วมันจะเป็นหนอนอยู่นี่นี่เขาเรียกว่าหนอนใต้ใบ มันมันเป็นยารักษามะเร็ง
เวลาต้มคือต้มต้มต้มดิบๆหรือว่าเอาต้องไปตากแห้ง
ต้องต้องถ้าคนอยู่ใกล้ก็ต้องเอาดิบๆต้องมัดแบบดิบต้มมันยิ่งดีกว่า จนมากก็ส่งไปกรุงเทพ แบบวันจันทร์นี่ก็ส่งไปขอนแก่นอีกแล้วนี่เขาโทรมา
คุณลุงจะคุณคุณลุงจะมัดมัดค่ะลูกจะรวมรวมมัดมัดเป็นหาเป็นชุดๆแล้วก็เอาไปลงไปต้ม
มัดมัดเป็นมัด แบบเมื่อก่อนก็ส่งเขากรุงเทพส่งไปกรุงเทพกับพันกว่าบาท
ครับและนี่ก็คือความน่าสนใจของ RMU Special Report ในเทปนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณน้องฉี่ครับช่อผกาจันทรมัยนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชานิเทศศาสตร์การประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับที่นำพวกเราทุกๆคนครับไปเยี่ยมชมความน่าสนใจของศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนาภูพานในวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงาน RMU Special Report ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ หกสิบแปด พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย